บายดีทุกคน มื้อนี้พบกับช่องพราวพาช่าอีกแล้ว อันนี้คือไข่ดาวของเฮานั่นเอง มันบ่ได้เป็นนำคนเฮ็ดเด้อสุเจ้าโปรดเข้าใจ เป็นเพราะหม้อมันติดหม้อมันก็เลยออกมาเป็นไข่ยูยี่ไปเลย แล้วก็ขนมจีน ภาษาไทยเอิ้นขนมจีน คนลาวเอิ้นข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นน้ำยาป่า โอ้ยยากเนี่ยชิมก่อน อืม ที่เก่าที่เดิมที่หนึ่งครัวเฮา สบายดีงามๆพบกับช่องพราวพาช่า <laughs> อันนี้เขากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงมื้อเดียว จบ ที่บ่ได้เปลืองประหยัด บ่เว้าหลายยายห้างเนาะมากินกันเลยเฮ็ดได้สิกินหมดสุเจ้า อืมข้าวปุ้นหลายขนาด สิเว้าให้ฟังมื้อนี้ค่ะมีพื้นสิเว้าให้ฟัง ขอกินข้าวก่อนเด้อ อืมสุเจ้า อ้ายเปื้อน ชิมน้ำมันก่อน เอาอะไรเลิศ สุดยอดฮะนี่ อันนี้ซื้อเขาอยู่ตลาด ไปตลาดเมื่อวังกี้นี่ค่ะ ไปตลาดมา มามาลงมือทุกคน อุ้ย ดีดใส่ตาข่อย เฮากินกับข้าวเหนียว กินอันนี้ <laughs> อันนี้คือไข่ดาวค่อย ไข่ทอด ไข่ดาวมันออกมาเป็นแบบนี้ อืม อันนี้ออกมาเป็นอีหยังกับบ่ฮู้ เป็นไข่คั่วไปเลย จังใดก็อยากกินไข่แน่ อืม อืม ว่าสิเว้าพื้นให้ฟังก่อนแป๊บหนึ่งเด้อ ขอกินข้าวก่อนมีแฮงเว้าก่อน แป๊บหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่า มื้อนี้ข้อยไปตลาด เงินข้อยหั้นบ่มี เงินสดน่ะ ว่าบ่มีก็มีเท่าใดว่าอัน เก้าสิบบาทหรือแปดสิบนี่แหละ แต่เป็นเหรียญทั้งหมด เพราะว่าข้อยบ่ได้ข้อยบ่ได้คิดว่าสิเอาเหรียญค่ะ ไปซื้อ เพราะว่าสิไปกดเอาเงินอยู่ตลาด ข้อยเลยถือบัตรไป สิไปกดเอาอันเงินนั่นแบงก์เอาไปซื้อนะ ถือบัตรไปแล้ว ไปฮอดตู้ กดเงิน สรุปคือ กดเงินบ่ได้ ที่มันกดบ่ได้ฮะบ่แม่นตู้เพนะ เงินบ่มีในบัญชีอู้อายเขาขนาดคนยืนต่อแถวข้างหลังอะนะ มักหลายคนเพิ่นท่าอันกดเงินค่ะ อันนี้ก็บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าบัญชีเจ้าของค่ะ เงินหมด กุมกดอยู่หั่นแหละ สี่ห้าเทื่อแล้วก็บ่ได้เบิ่งอีกว่ามันบอกว่า ยอดเงินคุณนั่นบ่เพียงพอให้กดหั้นนะ จั่งแม่นว่าปึกคัก อืมอายเด้ว่ะ ก็เลยได้เหรียญเก้าสิบบาทนะ ซื้อข้าวปุ้นอันนี้ ข้าวปุ้นอันนี้ก็สุดเลยสี่สิบกว่าบาท แล้วก็อีกอัน อีกสาวกว่าบาทก็ซื้อน้ำ ซื้อน้ำปั่น กับข้าวเหนียวก็เบิด สิบอกเงินร้อยหนึ่งสองร้อย ซื้อย่างน้ำย่างสองอย่างนี่ก็ หมดเป็นร้อยสองร้อยเลยนะ เครื่องแพงแฮง ข้าวของแพง ใช้ชีวิตยากบัด อยู่ยากแล้ว คนบ่มีเงินคือข้อย เรียกคนนี้ ผู้เจ้ามีเงินก็เจ้าก็อยู่สบาย เฮาบ่มีก็ ต้องทำใจ คนมันบ่มีก็คือบ่มี แซ่บ มีลูกชิ้น มันมีอันเขาขายในตลาดนี่นะ มันมีน้ำยาป่าแล้วก็น้ำยากะทิ ถ้าน้ำยากะทิแบบ แบบคนลาวเขาเฮ็ดอ่ะ ค่อยกิน มันมันแซ่บเลย แต่ถ้าอยู่ไทยค่ะบ่กิน มันก็แซ่บคือกันแหละแล้วแต่ผู้มัก เอ่อข้อยบ่มักรสแบบนี้ข้อยมักแบบลาวๆ ก็เลย อยู่ไทยนี่ก็เลยได้กินแต่น้ำยาป่า กับน้ำปลาแดก ส่ำนี้แหละเรื่องที่เล่าให้เจ้าฟังค่ะ เรื่องไปกดเงินในบัญชีเลย บัญชีบ่มีเงินผัดไปกลุ่มกดเห็นบ่ คนข้างหลังก็อุตส่าห์รอคิวหั่น เขาท่ากดเงิน คาแต่ข้อยกลุ่มกดอยู่ อืม อืม ปานน่ะอยากจ่อยกินกว่าฮอตพี่จัง บ่มีสิทธิ์จ่อยแล้วแหละ กินอันนี้หมดก็ต่อด้วยของหวาน นะจ๊ะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพราวพาช่าเดี๋ยวพิมพ์เป็นภาษาไทย มันก็ขึ้นเลยเลย ฝากอืมตกเว้านำขึ้นไปนำขอโทษ sorry สำหรับคลิปนี้ ถ้าสิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ ขอลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย สบายดี ไว้พบกันคลิปต่อไป คลิปหน้าเนาะบาย.